สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูปิ่นอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ครูปิ่นก็จะมาสาธิตการสอนในกิจกรรมงานเกษตร หรือการปลูกผักสวนครัว สำหรับอุปกรณ์นะคะครูปิ่นก็ได้ดำเนินการจัดส่งไปให้นักเรียนและผู้ปกครองได้ทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่ได้จัดส่งมีดังต่อไปนี้นะคะ 1. กระถางสำหรับปลูก 2. กากมะพร้าว 3. ดิน 4. เมล็ดผักบุ้ง 5. ขวดน้ำที่ได้ทำการเจาะรูไว้แล้ว สำหรับเมล็ดผักบุ้งนะคะผู้ปกครองจะต้องนำเมล็ดผักบุ้งไปแช่น้ำไว้ก่อน1 คืน สำหรับวันนี้นะคะก็จะมีน้องเฟิร์สมาร่วมสาธิตการเพาะเมล็ดผักบุ้งค่ะ ทุกครั้งก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมนะคะผู้ปกครองควรให้เด็กสำรวจอุปกรณ์ ก่อนค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นกระถางสำหรับเพาะ ผักบุ้งนะคะเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวยาว ต่อไป กากมะพร้าว นะคะ ดิน
ไม่ใช่
เมล็ดผักบุ้งจับดู เมล็ดผักบุ้ง และ ขวดน้ำ ที่ทำการเจาะรูเรียบร้อยแล้วสำหรับขั้นตอนในการปลูกผักบุ้งนะคะ ใส่กากมะพร้าว ช่วยดึงก่อน เทให้ทั่วนะคะ จากนั้นนะคะสำรวจความเรียบร้อยนะคะเกลี่ย กากมะพร้าวให้ทั่วกระถางนะคะ ขั้นตอนการตักดิน นะคะอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการตักดินนะคะอาจจะเป็นที่ตักดินหรือ แก้วน้ำ ถ้วยขนาดเล็ก จะเอาที่เหมาะกับ นักเรียนนะคะหรืออุปกรณ์ อะไรก็ได้ที่ผู้ปกครองสามารถหาได้ พี่เฟิร์สตักดิน อันนี้ครูปิ่นจะใช้ขวดน้ำนะคะที่ตัดขวดน้ำในลักษณะของเหมือนคล้ายๆกับที่ตักดินนะคะ ตั้ง จากนั้นนะคะ ใช้มือเกลี่ยดินให้เท่ากันนะคะ แล้วก็สำรวจความเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไป โรยเมล็ดผักบุ้งลงถาด ลงกระถางนะคะ หยิบ เมล็ด โรยลงไปเลยโรยให้ทั่วกระถาง หยิบ เมื่อเราโรยเมล็ดผักบุ้งลงในถาดเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเราจะโรยดิน เพื่อกลบเมล็ดนะคะ โรยดินให้เรียบร้อย จะใช้มือก็ได้นะคะใช้มือก็ได้ จับ จากนั้นก็ใช้มือของนักเรียนนะคะเกลี่ยดิน ให้เท่ากันนะคะ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนการรดน้ำนะคะการรดน้ำนี้จะเป็นขวดน้ำที่ครูปิ่นได้ส่งไปนะคะครูปิ่นได้ทำการเจาะ ตรง ฝานะคะ พี่เฟิร์สรดน้ำครับ จับ อันนี้จับกระถาง รดน้ำ ให้ผู้ปกครองสังเกตนะคะว่าน้ำ อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมแล้วหรือยังนะคะเมื่อได้ปริมาณที่เหมาะสมแล้วนะคะ เราก็ จะ ยกกระถางไปไว้ใน ที่ที่มีแสงแดดเพียงพอนะคะสำหรับที่บ้านอาจจะเป็นข้างบ้านหรือบริเวณบ้านได้นะคะเอาที่ผู้ปกครองสะดวกนะคะแล้วหมั่น รดน้ำเช้าเย็นสม่ำเสมอค่ะ เมื่อผักบุ้งเจริญเติบโตได้ในระยะหนึ่งผู้ปกครองควรให้นักเรียนได้สังเกตการเจริญเติบโตของผักบุ้ง โดยการใช้หลังมือของนักเรียนนะคะสัมผัสลักษณะการเจริญเติบโตของผักบุ้ง เมื่อผักบุ้งมีอายุได้ 3-4 สัปดาห์ ผู้ปกครองสามารถเก็บผลผลิตร่วมกับนักเรียนและนำไปประกอบอาหารได้ค่ะสำหรับวันนี้ ครูปิ่นขอจบการสาธิตขั้นตอนการปลูกผักบุ้งเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ